โจโจ้สวัสดีครับ ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับ วันนี้พามาดูคลิปดราม่านะครับดราม่าร้านโดนัทชื่อดังนะครับ พูดชื่อเลยแล้วกันนะฮะคริสปี้ครีมนะครับ สาขาหนึ่งในห้าง ย่านรังสิตนะครับ เกิดเหตุการณ์พนักงานเนี่ยที่สวมชุดสีแดงเนี่ยฮะ ผลัก ลูกค้านะครับ ลูกค้าหญิง มีอายุล้มลงไปนะครับ คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ โดยแฟนเพจที่ชื่อว่าอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขานำมาจากลูกเพจอีกทีหนึ่งนะครับ มีการถ่ายเหตุการณ์ไว้นะครับว่าพนักงานเนี่ยผลักสาวใหญ่รายหนึ่งนะครับล้มเลยครับในมือของสาวใหญ่เนี่ยถือถุงโดนัทอยู่ด้วยนะครับ เหตุการณ์เนี่ยในคลิปเขาไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นความขัดแย้งนะครับ แต่ว่าในเพจเนี่ยเขาบอกครับว่าสาวใหญ่ที่มาเป็นลูกค้าเนี่ยเขา ไม่พอใจนะครับว่าจัดโดนัทให้เขาผิดนะครับ แล้วก็ได้ต่อว่าพนักงานนะครับ แต่ว่ามีการต่อว่า หลายรอบนะครับ แล้วก็ต่อว่าไม่หยุดนะครับทำให้พนักงานที่ใส่เสื้อสีแดงเนี่ยไม่พอใจนะครับทำร้ายร่างกายผลักจนล้มเลยนะครับ ตอนนี้นี่ น่าจะ อยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับ ว่าโทษของพนักงานคนดังกล่าวเนี่ยคืออะไรนะครับ ล่าสุดทาง คริสปี้ครีม เนี่ยได้รับทราบนะครับ รับทราบเรื่องราวดังกล่าวแล้ว แล้วก็ได้แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เบื้องต้นนะครับจะดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริง แล้วก็น่าจะมีบทลงโทษต่อตัวพนักงานนะครับ ที่กระทำต่อตัวลูกค้านะครับ เหตุการณ์แบบนี้ก็ซ้ำรอยนะครับ ถือว่าซ้ำรอยคล้ายๆกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ร้านไวน์ชื่อดังที่พนักงานเนี่ยก็ไปดึงแมสของเด็กฝึกงาน จนเป็นดราม่ากันสนั่นโซเชียลนะครับ เหตุการณ์นี้น่าจะเป็นอุทาหรณ์ได้แล้วนะครับ แต่ว่าในคอมเมนต์เนี่ยก็ แตกออกเป็น2ฝ่ายนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ตำหนิแหละว่าพนักงานเนี่ยทำไม่ถูกนะครับ แต่ว่าหลังจากบางคนที่ได้ทราบที่มาของความขัดแย้งนี่ ก็ มีวลีที่เกิดขึ้นว่าลูกค้าไม่ใช่พระเจ้า บางครั้งอาจจะอดทนไม่ได้ต่อ การที่ถูกตำหนิหลายๆรอบนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้รู้ว่าการสื่อสารระหว่างลูกค้ากับพนักงานเนี่ยมันออกมารูปแบบไหนครับ ต่อว่ากันรุนแรงขนาดไหน ไม่ได้รู้ต้นเรื่องนะฮะ ก็อาจจะมองได้2ประเด็น แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยในส่วนของบริษัท คริสปี้ครีม เนี่ยเขาก็ต้องจัดการเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นความผิดในงานบริการที่ห้ามเกิดขึ้นเลยนะครับ การใช้กำลังต่อลูกค้านี่ เดี๋ยวลองไปดูคลิปกันหน่อยนะฮะว่าเป็นยังไงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Victor Victor ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ทำลูกค้าแบบนี้ได้ไงอ่ะ ทำไมทำลูกค้าแบบ ทำไมอ่ะ เฮ้ย ทำลูกค้าแบบนี้ได้ไงอ่ะ ทำไมทำลูกค้าแบบ ทำไมอ่ะ
เสื้อก็ขาด เสื้อขาด ใส่อัดคลิปได้ไง เอ้ายังดูอยู่อีกเหรอโอ้ ตายตายตายคลิปนี้ยังดูอยู่อีกเหรอ
คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะครับ